รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้าค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดชำขวางนะคะ ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะค่ะภายในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะคะที่วัดชำขวางจะมีงานทอดกฐินนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะเพื่อจะสมทบทุนนะคะสร้างศาลานะคะของหลวงพ่อที่วัดชำขวางนะคะเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดชำขวางนะคะและไปกราบนมัสการหลวงพ่อไปสืบถามงานบุญนะคะว่าหลวงพ่อจะมีงานวันที่เท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวตามจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดชำขวางกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย อาตมา พระครูสุนทรศีลสาร เจ้าคณะตำบลเขาหินซ้อนเขต2เจ้าวาดวัดชำฝางอาตมาจะมีงาน ทอดกฐินสามัคคี ในวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 โดยการนำของ พลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างผู้บัญชาการทหารบกภาคที่ 1และคุณณัชชาหนองบัวล่างภริยาประธานทหารบกภาคที่ 1ประธานอุปถัมภ์คุณพิษณุพงษ์เศรษฐวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลเขาหินซ้อนและคุณพรชัยโง่เจริญคุณวราพรสืบจันทร์ประธานอุปถัมภ์กิติมศักดิ์คุณวิทยวัฒน์ศรีวิการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหินซ้อนคุณประวิทย์เขียวจันทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหินซ้อนและคุณสุชาติลิ้มสว่างภูลวัตถุ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหินซ้อนในวันที่ 12 นี้ก็ขอเชิญชวน ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายร่วมกันในงานทอดกฐินสามัคคีเพื่อจะสร้างศาลาธรรมสังเวชของวัดชำฝางแทนหลังแรกซึ่งมันเก่าและผุจะต้องเปลี่ยนใหม่ฉะนั้นจึงขอเชิญญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายร่วมกันบริจาคทรัพย์ปัจจัยคนละเล็กคนละน้อย ในงานทอดกฐินครั้งนี้เพื่อจะได้นำเงินที่ทอดกฐินในปีนี้สมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวชเพื่อไว้สำรองหลังเก่าสืบต่อไป
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนะครับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่กับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดชำฝางนะครับตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับภายในวันที่ 11-12 จะมีงานบุญใหญ่นะงานกฐินนะครับใครที่จะมีโรงทานที่จะมาร่วมบุญกับหลวงพ่อก็ติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าขึ้นหน้าจอนะครับเอาละครับเดี๋ยวถามพระคุณเจ้าว่าภายในวัดชำฝางแห่งนี้มีอะไรที่สาธุชนคนใจบุญมากราบไหว้และบูชานับถือกันนะครับครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ทางวัดก็มีพระที่ศาลาการประเรียนนี้ก็คือหลวงพ่อโสธร
ครับ พ่อโสธรอ๋อครับผม
นะแล้วก็ที่ตั้งไว้กลางสนาม
ครับ
นั่นก็หลวงพ่อทันใจ
อ๋อพ่อทันใจครับ
เธอมีคนมากราบไหว้อยู่ตลอด
ครับผมพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างนะครับท่านเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับก็ขอเชิญสาธุชนผู้ร่วมบุญทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมบุญร่วมทานกันนะวันที่ 11 12 นะครับพฤศจิกายนนี้จะถึงนี้แล้วครับสาธุชนคนใจบุญเพื่อจะร่วมบุญก็ติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าขึ้นหน้าจอนะเพื่อมาร่วมบุญร่วมทานร่วมกุศลนะครับเอาละครับผมวันนี้ผมตะกลเดชต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับรายการวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีครับ